สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีอาจารย์ที่รักและชื่นชอบในนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ มื้อนี้มาหาอาจารย์แว่นครับ
บ่ได้ขายนกครับขายพะเนียด
บ่ได้ขายนกเด้
<laughs> ครับเนี่ยครับสาวครับ
มื้อนี้ อาจารย์แว่นเพิ่นว่า
เล่
พะเนียดใหม่เนาะ
ไม่ของตอนไปต่อมือนี่มือเดียว
พะเนียดใหม่
พร้อมสาวกับไม่
ส้าวใหม่ส้าวบูสตอมนะครับจักเม็ดนี่
ครับพร้อมหัว18 เมตรเหลือ8 เมตรสาว10 เมตรออก2
โอ้ พร้อมหัว
ไปใช้งานได้เลย
อันนี้ก็ไม่เนาะ
อันนี้ ไม่อันนี้ปรับ
เพิ่งใส่เทแรก
ใช้ทีแรกปรับ3ระดับ
พะเนียดก็ใส่เทแรกคือกัน
ครับชานหักปรับ3ระดับ สั้นหักนี่บนเป็นหนาตรงธรรมดานี่สั้นหักเด้
ไปต่อสายปลาสายเมืองก็ได้เนาะ
ครับอันนี้เป็นหนาหักครับปรับ3 ระดับ
ปรับ 3ระดับ แล้วก็ เส้า โอ้อันนี้นกใหม่ครับนกใหม่ <laughs> เอานกมาโชว์เสีย
นี่นกใหม่ครับนกใหม่เจ้าพิจิตร นกประโชคครับว่า บ่ได้ขายครับ
บ่ได้ขายได้สิ พะเนียด พร้อมเส้าแล้วก็หัวเส้าเอาไป
ใหม่ต่อครั้งเดียว
ใส่ได้เลยนะเนี่ย
ใช้ได้เลยครับ
เอาแตนกใส่อย่างเดียว
เอาแต่นกใส่อย่างเดียวมีเขายังไงไปต่อทีเดียว คือว่าขี่ข้านถือ2ตัวบ่ไหวเมื่อย
โอ้ นี่อาจารย์แว่นเราสิแบ่งครับแบ่งพะเนียด พะเนียดเราเฮ็ดเองเลยนะโอ้
เนี่ยสั้นหักปรับ3ระดับ
ฝีมือครับงานฝีมือ
ประตูด้านข้างพร้อมหัว
ประตูเปิดข้างด้วย
พร้อมเสา
พร้อมเส้าพร้อมหัวมีฮอดหอยให้พร้อมสองหัวสองหอย เอาไปใส่งานได้เลยครับเนี่ย บูสตอม10 เมตรพร้อมหัวเส้า สายป่าสายเมืองได้หมด ไฟไม่ดูดครับ บูสตอม มื้อนี้เราก็ไปต่อมาครับมื้อนี้ เส้ามือหนึ่งครับแต่ ใส่งานมือแรกมือนี้มือแรกเนาะ
มือแรกมือแรกมือแรก
นี่นะครับ ใช้งานวันแรกเลยกับพะเนียด
เขาเรียกกับมือแรก
เนี่ยกับมือแรกคือกันถ้าได้ติดนกแค่ตัวซ้ำ
ยังคนขี่ข้านถือ
<laughs> บ่ได้ขึ้นอันนี้นกไม้เนาะ
นกไม้นกไม้ครับ
โอ้เรานกไม้ไปฝึก
จะไปเก็บ
เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรอาจารย์แว่นไว้นะครับ พะเนียด ปรับระดับ
3ระดับ
3ระดับพะเนียดทางเดียวนะครับสายเมืองสายป่าโอ้เป็นแต่เหยียบดีแต่ว่าค้อนไหม <laughs> โค้งลงงงเลยแต่ว่า
ขันส่งกะบวกแท็ก300ส่งให้
อันนี้2,000บ่รวมส่งเนาะ
ครับบ่ร่วมครับ
สอง สอง
ที่ให้บ่ซื้อให้เพิ่นมารับเองโลดมารับเองครับมารับเองง่ายกว่าครับผมไม่ต้องส่งคือว่าจบ
มารับเองง่ายกว่าเนาะ มันก็ส่งลำบากทั้งส่งสาวทั้งส่งอัน
แมนพะเนียดมันหลายอย่าง
ผู้ใดอยู่ใกล้ๆครับอยู่ใกล้ๆแถวอ้อมใหญ่อ้อมน้อย
ครับมารับเอง
ครับแถว ใกล้ๆแถวกรุงเทพปริมณฑลก็ถ้ามาได้ก็มาเองเนาะ 2,000 บาทนะครับไม่รวมส่งเส้าไม้ พร้อมหัวเส้า
ไม่ทุกอย่าง
พะเนียดกับไม้ หยัง
ไม่ประดูครับ
อาจารย์เนี่ย ไม้ประดู่
ประดู
โอ้งามงามงานฝีมือครับ ไปใส่ได้เลยครับประตูเปิดข้าง
ใส่ได้เลยเปิดด้านข้าง
แจ๋วแจ๋วครับแจ๋วเอานกใส่ไปต่ออย่างเดียวครับนี่
ไม่ต้องเฮ็ดหยังแล้วหาบ่ได้แล้ว
<laughs> สบายยัง ขนาดพะเนียดบางโตเขาขายโอ้
โอ้ยแพงกว่านี้
ราคาแพงนะพะเนียดก็ อันนี้ได้ทั้งพะเนียดทั้งส้าวครับ
อันนี้ถ้าพะเนียดนะครับประมาณตก1,700แล้วชั้นเดียวเนี่ย
เดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรอาจารย์ไปไหมเนาะผู้ใดสนใจก็
ครับ
โทรมาหาเพิ่นได้ครับพะเนียดเพิ่นก็เฮ็ดอยู่บ่ซุมื้อนี่
บ่มีใหม่ครับ
บ่มีไหม
มีเท่านี้ครับ
นี่แหละครับหลังนี่ คงอีก
โอ้ <laughs>
เฮ้ยเสาไฟนี่ไม่มีหาง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาไฟ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรอาจารย์แม่มานะครับพะเนียดสวยๆส้าว8 เมตร จริงๆมัน10 เมตรเนาะถอดออก2เนาะ
ครับ
เหลือ10พร้อมหัวส้าว 2,000 บาทไม่รวมส่งนะครับ มารับเองดีกว่าเนาะ
ครับ เบอร์ 082
เบอร์ 082
576
576
7713
7713 เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ โทรมานะครับโทรมารับเองดีกว่า หรือจะให้ส่งก็ได้ครับต้องออกค่าส่งเองเนาะ
ค่าส่งเอง
เอาละครับแค่นี้เดี๋ยวนกปีกหัก
<laughs> นกใหม่ครับนกใหม่
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ